สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ว มื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ แปด พฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับ อ่าสภาพรถไถอยู่สองคันสองรุ่นอ่ะมื้อนี้เป็นสามคันเลยดีกว่าเบิ่งให้มันแล้วๆไปเลยสามคัน บ่ค่อยได้ลงดูปานใด มื้อนี้มาเบิ่งสามคันเลยมื้อนี้ เป็นยันม่าสามสิบห้าแรงแล้วก็ นิวฮอลแลนด์สามสิบแปดแรงแล้วก็เอ่อเป็น คูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงสามค่ายเลยมื้อนี้ สามรุ่นสามค่ายสามยี่ห้อครับพี่น้อง ส่วนคันใดสิเป็นจังไดมาเบิ่งคันแรกกันเลยเนาะ คันแรกนี่เป็นยันม่า อี เอฟ สามห้า สามห้าสอง ที ก็คือเป็นยันม่าสามห้าตัวแรก ล้อหน้าสิเป็นขอบสิบสี่ อ่ารถพวกนี้นี่ถือว่าตามสภาพเลยครับแต่ว่าก็เก็บงานพอได้ให้ใช้ เก็บงานให้ได้ใช้งานได้ก็คือว่าแบบว่าพร้อมใช้งานว่าซั่นต่อไป ก็คือว่าสิให้เลิศให้ดีให้เด่นน่ะบ่บ่ถึงขนาดนั้นเพราะหยังมันก็มีร่องรอยคราบสนอกสนิมตามประสา
อายุการใช้งาน
ตามอายุการใช้งานมัน หน้าไฟก็โอเคอยู่ระบบไฟเดี๋ยวสิเดินให้เด้อพี่น้องเด้อ ระบบไฟสิเดินให้ คันนี้อาศัยว่าเครื่องโอเคเครื่องดีอยู่ ยางหน้าเดือบ่หลาย ยางหน้าเดือบ่หลายยางหน้านี่โลนโลนละละว่าซั่นต่อไปยางหลังนี่โอเคอยู่ครับยางหลังนี่พอได้อยู่ พอได้หลายปีอยู่ยางสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสี่ ผานหลังก็สิเป็นเป็นผานหก ใบเหลือบ่หลายดอกใบเหลือบางแล้ว ด้านหลังก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดสีนะก็สิมีร่องรอยตามอายุการใช้งานแต่ว่าเก็บหัวซึมให้แล้วครับรถ รถพวกนี้เอาไปใส่ก็ได้ใส่นั่นล่ะแต่ว่าเราเก็บหัวซึมให้ อ่าด้านดินหน้าก็สิมีคราบสนิมแน่ครับมีสนิมแน่ ส่วนอีกคันหนึ่งครับคันนี้เป็น New Holland คันนี้เป็น New Holland มื้อนี้มีสามคันต้องเร็วเนี่ย อ่า New Holland ที ซี สามสิบแปด อาร์ คือสามสิบแปดแรงเป็นระบบเกียร์ shuttle อันนั้นก็เกียร์ shuttle กันครับ ยันมาเครื่อง Direct Injection ก็คือ shuttle ใส่พวงมาลัยนี่เดินหน้าแปดถอยหลังแปดคล่องตัวเหมาะกับอ่าพี่น้องที่ว่ามีงบบ่หลายแต่ว่าอยากได้รถไปไว้ใส่สอยในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะคันนี้ได้ครับโอเคราคาบ่แรงซ้ำ คันนี้เป็น พี ที สี่สิบแปดครับคันนี้สีสันเดิม เบาะเดี๋ยวสิพอให้ไหมเดี๋ยวสิไหมหลังคาก็มีแตกแน่เด้อพี่น้องเด้อ ยาง ยางไอ้หน้านี่เหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีสันเดิมๆครับคันนี้ เครื่องโอเคอยู่ คันนี้เครื่องโอเคอยู่ ยางหลังเหลืออยู่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านครับเก็บหัวซึมไปแล้วผานเป็นผานพีทีครับ เป็นผานหาผานพีทีไว้เดือหนาอยู่ น้ำอยู่คันนี้ เดี๋ยวสิมาลองขับลองไถให้เบิ่งส่วนอีกคันหนึ่ง นี่คันนี้ ช่วงนี้รถราคายังพอ เอ่อยังบ่ขึ้นนะยัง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 พอได้ ยังพอซื้อไว้เก็บอยู่ซื้อไว้อยู่ทำไมนะพี่น้องผู้ใดรอเงิน ขายเข่า ช่วงนี้มาจองไว้ก่อนขายเขาแล้วเงินพอแล้วค่อยมาเอาก็ได้เพราะหยังทำไม่น่าให้เลยไปกว่านี้นี่ผมคิดว่ารถมันสิเริ่มหาเริ่มถีบราคาขึ้นนะนะคือราคาท้องแหละมันมีขึ้นมีลง คันนี้สี่สิบเจ็ดแรงครับอ่า ไปโปรยสีให้หน่อยนึง เพราะว่า จังสี่จังสี่อย่างเช่นมองมองวางแขนเนี่ยส่วนมากสิเป็นสนิมครับ รถหลายคันหลายยี่ห้อนั่นแหละ ถ้าไม่ได้เป็นเหล็กหรอกเป็นสนิมพอมันถือเนื้อคนเขามันเค็ม ก็โปรยสีให้เป็นบางส่วนนะพี่น้องเด้อด้านล่างนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเดิมๆเห็นยังเห็นสีเหล็กอยู่เครื่องเดิมครับ รถคันนี้เครื่องเดิมดี เอ่อยังเห็นสีเหล็กอยู่ยางหน้าเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโอตานิเครื่องเดิมรถคันนี้ทอนกาตัดแล้ว ยางหลังโอตานิคือกัน โอตานิลบลาย เอ่อเหลืออยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังนี่สาบสีให้แล้วโป๊ยสีให้แล้วเพื่อความสวยงามเก็บบัวซื้อไปแล้วครับคันนี้ผานเป็นผานตรงรุ่นครับผานสองสี่หก เอ พี บี พัด ไม่ก็เหลือเนี่ยอยู่สีเมาโอเคบูสลักดี ระบบไฟเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ทีมงานมาลองขับลองไถเหมือนกันเอาคันแรกก่อนมา ยิงแจ็ค คันนี้เป็นยันมาสามสิบห้าแรง เป็นคือว่ารถราคาแสนกว่าบาทเนี่ยเอาพอได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อ มีเงินมีทองก็ค่อยๆแต่งค่อยเติมไป สิไปเทียบรถราคาสองสามแสน อย่าไปเทียบ มันสิท้อใจเจ้าของบ่หยังดอก แต่ว่ารถทุกคันที่ออกจากร้านนี่ก็คือว่าถ้าแม่นว่าอยากแต่งเติมอยากจะเฮ็ดหยังเพิ่มเติม ก่อนสิออกจากร้านนี่ได้ครับผมสามารถ หมองไหนบ่มีบ่งามบอก อาจารย์ดินมีงามๆอยู่ได้กับผม มีเล่มทะเบียนครับคันนี้มีแม่มีเล่มทะเบียน อ่ะ เบิ่งก่อนครับสองคันแรก ช่วงนี้พายุเข้าครับ ฝนกับน้ำกับสีเนี่ย นี่อีกแล้ว โอ้ควัน เดี๋ยวเอ่อควันควันสั่นน่ะควันดำสั่นเดี๋ยวเขาสิลองเบิ่งว่า มันเป็นจังไดแต่ว่าขับเคลื่อนสี่ล้อใช้ได้ ลุยขี้ตมได้ เบิ่งสามสิบห้าแรงครับยันมาบ่มีควันเลย โอเคอยู่ อีกรอบนึงอีกรอบนึง มามา เสียงจี๊ดๆนั่นคือเสียงสายพานเด้อเดี๋ยวสิบอกเขาเปลี่ยนสายพานให้ แต่ว่าพูดถึงว่าความแห้งเนี่ยโอเคนะแห้งดีอยู่ อ่ามาเลยมาเลย แต่ว่ามีความ เสียงแต่ไปเปลี่ยนสายพานก็ สายพาน
ไม่มีไอค่ะ ไม่มีไอ ไม่มีไอพ่อ
มีไอ บ่มีไอแต่ว่ามีควันนี่แสดงว่าเอ่อระบบปั๊มแต่ว่าก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับเพราะว่าเขาอาจจะจุดน้ำมันเข้าไปแฮงลูกปืนนิดนึงครับ เพื่อความแรงนะเขาอาจจะแต่งปั๊มแต่งหยังมาแต่ว่าบ่มีไอนี่ถือว่าเครื่องบ่ทันหลวมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำน้ำน้ำไม่เปลี่ยนน้ำออกมาใหม่เปลี่ยนน้ำออกใหม่แล้วสายพาน ใช้น้ำยาหล่อเย็น จะพื้นบาดหน่อยนึงครับแต่สำนีก็ถือว่าพอใส่อยู่สำหรับ เอ่อนิวฮอลแลนด์สามสิบแปดแรงเพราะว่าหยังเพราะนิวฮอลแลนด์นี่เขาสิมีระบบ มีระบบอ่าพูดถึงว่าสำหรับลูกค้าจะไปต่อใส่ อะไรนะ เทรลเลอร์ยกดัมหรือว่าอยากสิต่อเป็นพวกระบบไฟเขามีให้ก็ถือว่าอเนกประสงค์อยู่สำหรับนิวฮอลแลนด์สามสิบแปดแรงเด้อ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพันบาท นิวฮอลแลนด์มีเล่มทะเบียนนิวฮอลแลนด์สามสิบแปดแรงหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องอยากได้คันนี้ อ่าล้นๆกับบ่เทือมาลองเลยครับมา เพียงเพียงเอาสี่เจ็ดเลย มา เอาเบิ่งคันหน่อยแต่เอานี่ครับนี่หน่อย นั่นนี่ก็พอได้ใส่แล้วลุยขี้ตมได้เบิดนี่ โอ้แฮงดีอยู่ครับพี่น้องไหลแฮงแจ๊ก พอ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  พอพอลงนะ พอดึงลงนะ พอดึงลงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งอีกรอบหนึ่งสั้น
เออพอพอ
เอาน้ำมาเติมหน่อย
เอาเลยเครื่องมั้ง ไงวะ
บอครับ
โอเค
ให้ปิงไถไปเลยแล้วเดี๋ยวดันมา
เอาเพ่งไปเลยเพ่ง เบิ้งสี่สิบเจ็ดครับ อ่าสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดแรงไปแล้ว
ครับ
พูดถึงสี่สิบเจ็ดนี่ก็ด้วยความที่เขาใหญ่เป็นรถสี่สูบเนาะ ของเขาก็จะมีความแห้งอยู่แล้ว รับจ้างได้ครับรถพวกนี้ เอาหางสุดได้ข้าวเออ เอาครับ เอา
โอเคค่ะไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรพ่อ
โอเค เอาเบิ่งปืนบ้าง
น้อยหนึ่ง
นิดนึงครับปืนนิดนึง
แกนเนื้อลงมา
อ่าโอเคโอเค เออ อ่าเขาพูดก็รวมนิดนึงอยู่ คันนี้ก็เก็บงานให้พอได้ใช้งานเลยเด้อพี่น้องเด้อ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด ปกตินี่ราคามีแต่สามแสนอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนี้เอาไปสองแสนห้าหมื่นโอ้สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ตกใจ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับสำหรับ สี่เจ็ดแรง พร้อมใช้งานเครื่องเกียร์เอ่อระบบ ไฮดรอลิกแล้วก็ยางดี
อืมคันนี้ล่ะคะ
คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทพอ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทแล้วก็สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเมื่อนี้ก็ฝากไว้สามคันนี่ละ เอ่อสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ว่าอยากเบิ่ง อ่าส่วนตัวอยากเบิ่งเป็นพิเศษ อยากวิดีโอคอลอย่างไรก็ลองทักมาเบิ่งเบอร์ศูนย์หกห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ห้า เบอร์ของผมศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดหกแปดสี่โทรได้อย่างเดียวไลน์ใส่บ่ได้อีกแล้ว อ่ะมื้อนี้ฝากไว้สามคันครับขอบคุณพี่น้องกระดาษที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออมรถไถมือสองผู้เฮ็ดคลิปขอบคุณครับสวัสดีครับ